สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้ายพ่อร้อยเอ็ดครับว่างหันเพิ่นกัน อาจแตกได้อครับผมครับห้าสอง สำหรับคลิปนี้เพิ่นจะมา คัดเลขครับหลังจากที่ให้ชุดเต็ม แล้วก็เพิ่นอาจจะเอาไปเปรียบเทียบกับเลขของ แม่เลขล็อกน้ำครับพี่น้องเนาะครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังโค้งสุดท้าย พ่อร้อยเอ็ดเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับ ไปรับชมรับฟังชุดสรุปโค้งสุดท้ายกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อร้อยเอ็ดครับผม
ครับสวัสดีครับก็มาเชียร์สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ เอาพอเอาแตกอีกดูครับผมบาทนี้สรุปพร้อม
ครับครับผมครับวันที่สิบหกธันวานี่ก็สุกๆมันๆกันแท้ๆละ
ครับผม
เอา คลิปก้อนกับเขาก็ลงไปเนาะเลขติดบอกติดบนเลขจับคู่ครับชุดเต็มก็ได้ไปแล้วเนาะ
ครับ ได้ไปแล้วพ่อ
เลขเด่นล่าง คู่ล่างได้แล้วเลขดับได้ไปแล้ว
ครับ
สำหรับ ที่ไม่ตัดตัดให้เหลือหน่อยลง
ครับพ่อ
พอพันคู่เดียวเลยงวด พร้อมกับเลขดับบนเด้อดับบนมีอยู่สิบสี่คู่
โอ้ ครับ ดับบนสิบสี่คู
เอาอยู่มาตลอดละแต่ อ่าสิบสี่คู่เลขดับบนเนี่ย
ครับ
ดับไปกลับก็มาเชียร์ไปกลับเลย ขึ้นเวทีมันสิเป็นยังไงแต่ว่าดับมาตลอดละดับมา
ได้ครับพ่อ
ในเอาลงเป็นงวดแรกแล้วเมืองเลขดับนี่
ครับผม
เลขบนเลขจับคู่บนงวดก่อนได้ไปหกหางในลูกเนาะแม่นบ่
ชุดเต็ม
หกหาง
ครับพ่อ
หกเออชุดเต็มได้ไปสองสามสองห้าสี่ห้าหกห้าแปด เอาคลิปนี้ฟันเลยฟันหางเดียวเลย
โอ้
เลขสามตัวสองหาง เลขสามตัวสองหางครับ เลขสองตัวหางเดียว
บนบ่ครับผมนี่
ครับบน
สองตัว
บนสามตัวสามตัวบน
ครับผม
สามสามสอง
สาม สามสอง
สี่สามสอง
สี่สามสอง
ครับตัวเดียวพันเจ็ดแสนอะไรคือสามสอง ก็ต้องกลับก็ได้
ครับผม
ครับสามสองตัวเดียวพันสามสองตัวเดียวข้างบนเด้อ
ครับ
ส่วนเลขล่าง เลขล่างคือปกติ ตัดบ่ได้ มีสี่หางหาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาสามให้อยู่คงที่
ครับผม
ตามเลขล่าง
เลขล่างคงที่
เออเลขดับเลขดับบนสิบสี่หาง ไปกับดับไปกับ
ดับบนครับพ่อ
สองหก
สองหก
สองแปด
สองแปด
สองศูนย์
สองศูนย์
สามสี่
สามสี่
สามห้า
สามห้า
สามหก
สามหก
สามแปด
สามแปด
สามศูนย์
สามศูนย์
สี่หก
สี่หก
สี่แปด
สี่แปด
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
หกแปด
หกแปด
หกศูนย์แล้วก็แปดศูนย์
หกศูนย์แล้วก็แปดศูนย์
ครับ ทิศที่หางเนี่ยพ่อหลีกได้ก็หลีกก็ไกลๆเลย
ดับบนอย่างเดียวไปกลับครับผม
ครับคนจากคนดับไปกลับนะครับเด้อดับไปกลับพร้อม
ครับ
บ่มันดับตรงเลยครับดับไปกลับ เพราะว่าสถิติมันก็มาตลอดนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่างวดนี้เอาเวทีเป็นงวดแรกเลขดับ นะครับ
เลขดับพอแถมให้ได้ครับผม เพิ่นกะเจ็ด
ครับ ดับ
ให้ทุกงวดแล้วครับพี่น้องเนาะแต่แต่พี่น้องที่จะมักครับผม
พ่อก็เคยบอก เออพ่อก็เคยบอกอยู่ใกล้ๆจอรอปีใหม่พ่อก็สิมีแนวๆหลายๆแนวเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆน่ะนะ
ครับ
กันป้อนทีเดียวมันก็สิหลายแนวหลายอันแล้วก็สิงงสิงั่งกันไป ก็เลยมาเริ่มแรกเลขดับเป็นงวดแรกงวดนี้เนาะ
ครับ
ครับ
เลขดับบนไปกลับครับพี่น้องลองเบิ้ง ครับ ที่เด็ด ก็คือเลขสองตัวนี่แหละครับผมเม็ดเดียวสามสอง โอ้เด็ดขาด
ครับ สามตัวก็นักๆไปเลยก็ได้สามสามสองสี่สามสอง
ครับสองคู่นี่
อะไรสามตัว
เป็นเลขอยากออก
บ่ต้องโต๊ด บ่ต้องโต๊ดบ่ต้องโต๊ดตรงเลย
พี่น้อง ตรง <laughs> ตรงครับผม
เน้นตรงๆเลยไม่ต้องโต๊ด
ครับ
อ่า มั่นใจครับยี่ดอกงวดนี้มั่นใจยี่ดอกเสียเงินไปท่องฉลองปีใหม่ได้ละงวดนี้ก่อน้
โอ
ก่อนก่อน
ครับ
เอาเต็ม
เอาเต็มเต็มเลยครับพี่น้องเนาะ เอา กล่องมาเชียร์กะขอบพระคุณพอเด้อครับผมบัดนี้ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณพอร้อยเอ็ดครับผมอยู่ดีไม่แห้งครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวไป สรุปแนวทางตัวเลขน้ำกันครับพี่น้องเนาะเลขของพ่อ ร้อยเอ็ดครับผมครับเดี๋ยวก็มาเชียร์จีว่างตั้งแต่ ชุด ที่พ่อให้ชุดแรกครับผมชุดเต็มแล้วก็มาชุดสรุป ครับ แถมพิเศษเลขดับบนไปกลับเด้อครับผมไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผม สรุปโค้งสุดท้ายพ่อร้อยเอ็ดอันนี้คืองวดวังหันเด้อครับพี่น้องงวดวังหันพ่อกะเลขติดบนเข่าหาครับพี่น้องเนาะประกบคู่ชุดเต็มห้าสอง ครับ แล้วพอก็มาว่างชุดเต็มให้ คลิป อ่างวดนี้ครับผมลงไปแล้วนี่คือ เลขพ่อร้อยเอ็ดครับชุดเต็มครับพี่น้องเนาะชุดเต็ม ได้หกคูเอาได้ฟังพอแล้วครับผม เด็กล่างเพิ่นว่าคงเดิมครับพี่น้องคงเดิม เด็กล่างยังเหมือนเดิมสี่คู่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามยังเหมือนเดิม นี่ครับ นี่ชุดเต็มด้วยครับพี่น้องลองแคปไปเบิ้งชุดเต็ม อันนี้ชุด โค้งสุดท้ายคัดแล้วครับพี่น้องเนาะพร้อมกับเลขดับ เลขดับกะเบิ่งผลงานพอไปก้อนก็ได้ครับผมครับไปเริ่มกันปีใหม่ก็ได้ครับสำหรับเลขสามตัวบนพอให้สาม สาม สอง สี่ สาม สองเม็ดเดียวสาม สองครับผมจากชุดเต็มหกคู่ครับเหลือสาม สองตัวเดียวครับนึกว่าพี่น้อง เอฟ ซี มักชุดเต็มส่วนเลขดับครับพี่น้องเนาะดับบนไปกับสอง หก สอง แปด สอง ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม ศูนย์ สี่ หก สี่ แปด สี่ ศูนย์ หก แปด หก ศูนย์ แปด ศูนย์ครับอันนี้เลขดับเด้อครับผมดับซ่อมมังกรก็ได้ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวปีหน้าจะค่อยมาเบิ่งพอว่าอ่าถ้างวดนี้เพิ่นเอาอยู่แล้วตามกันต่อครับผมสรุปครับพี่น้องเนาะสรุปก็คือโค้งสุดท้ายแล้วก็ชุดชุดเต็มพ่อครับผมอันนี้เป็นเลขล่างยังคงเดิมครับนี่นะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผมเอาท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปน้ำกันครับพี่น้องในงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสิบแปดครับผมคลิปนี้ก็เป็นที่เด็ดของพ่อร้อยเอ็ดครับพี่น้องเนาะสามสองเม็ดเดียวครับขอให้พี่น้องที่โชคดีสิบหกธันวาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ